สวัสดีครับเพื่อนๆ FC วันนี้เรามาเข้าป่าเห็ดเหมือนเดิมแล้วเพื่อนๆ เป็นวันที่ 28 มิถุนายนนะวันนี้ 28 มิถุนายน 2566 นะเพื่อนๆ เราเข้ามาดูป่าเห็ดนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ ว่ามีชาวบ้านมาเก็บเห็ดไหมวันนี้ เราเข้าไปข้างในเลยครับ เจอเห็ดเผาะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอเห็ดเผาะแล้ว เดี๋ยวเราจะโกยดินออกดูก่อน เห็นมันแตกๆ ร้าวๆ ดินแตกๆ ร้าวๆ อยู่ เราก็เลยลองโกยๆ ดูเพื่อน เห็นแล้วเพื่อนๆ เห็ดเผาะเป็นกลุ่มๆ แล้วเพื่อนๆ นี่ นี่ เห็ดเผาะนี่ นี่ โอ้ย เห็ดเผาะ มีเห็ดเผาะอยู่ ตรงนี้จะมีเห็ดเผาะเนาะ นี่ นี่ไงเห็ดเผาะเนี่ย เนี่ย โอ้ย เจอแล้วเห็ดเผาะหนึ่งอัน สองอัน หาดูต่อ หาต่อไปเรื่อยๆ นะเพื่อน วันนี้ไม่มีชาวบ้าน เราหาเองนะเพื่อน เราจะหาดูในป่าอีกเรื่อยๆ นะเพื่อน ตรงนี้จะเป็นป่าโล่งนิดหนึ่งเนาะ เดินหาอยู่เรื่อยๆ อีก วันนี้เห็ดงอกเยอะแต่ชาวบ้านไม่มานะเพื่อน เราต้องเก็บเองแล้วเพื่อน เพราะว่าชาวบ้านไม่มาแล้ว หาต่อเลย เห็ดอะไรเพื่อนใหญ่มากเลย เจอแล้วเพื่อน เห็ดอะไรใหญ่มากเลย เราหาถ่ายชาวบ้านไม่ได้ เดินไปเดินมาหาเจอเห็ดเองนั่นเพื่อน โห ใหญ่มากเลย ดอกใหญ่ๆ เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ย ดอกใหญ่มาก มีดินเกาะอยู่นิดหนึ่ง ดอกใหญ่จริงๆ เพื่อน ค่อยๆ เก็บ ค่อยๆ เก็บ เดี๋ยวหัก อ้าย จะเอาอะไรใส่เนี่ย ใส่ถุงหิ้วก็ได้ ไม่มีอะไรใส่เลย ไม่ได้เอามา ทำไมใหญ่ขนาดนี้ โอ้ย ดอกใหญ่ ใหญ่มาก โอ้โห ไม่เคยพบไม่เคยเจอเลย ดอกใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาดินออกก่อน จะมีดินเกาะนอนเพื่อนนิดหนึ่ง เพราะว่าฝนตกหนักทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ โอ้ย เห็ดอะไรดอกใหญ่ขนาดนี้ ว่าจะมาถ่ายคนอื่นแต่ต้องมาเก็บเองเหรอ ว้าย ดอกใหญ่อยู่ตรงกลางแจ้งเนี่ยนอนเพื่อน ไม่มีใครเห็น สงสัยคนจะไม่ได้เดินมาทางนี้ นี่ไง ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่จริงเลย ดอกใหญ่จริงๆ เจออีกแล้วเพื่อนๆ เจออีกแล้ว เจอไข่เห็ดอีกแล้ว เห็ดอะไรเนาะ วันนี้ไม่ค่อยมีชาวบ้านมาหา อาจจะไม่รู้ว่ามีเห็ดออกนะเพื่อน โห เห็ดอะไรเนี่ย ดอกเห็ดอีกแล้ว ไข่เห็ด ไข่เห็ดอะไรเนี่ย ดอกใหญ่เลย เดี๋ยว เราต้องหาไปเรื่อยๆ ก่อนเพื่อน เก็บก่อนนะ ค่อยๆ เก็บนะ อันนี้ต้องค่อยๆ เก็บนะเพื่อนๆ เพราะว่า กลัวมันจะหักเนาะ ค่อยๆ เก็บ สวยมากเลย ไข่เห็ดสวยๆ เก็บยังไงได้เนี่ย โอ้ย ไม่ค่อยได้เก็บเห็ดเลย เพิ่งเก็บเนี่ย โอ้ย ไข่เห็ด ขาขาดเลย โอ้ย หนอ เสียดาย โอ้ย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ไง อาจจะมีดินเลอะเนาะเพื่อน เพราะว่าโดนฝนหนักตกหนักเมื่อคืน เดี๋ยวเอาใส่ถุงได้ ใส่ถุงก่อนเพื่อนๆ ตอนนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรมาใส่เนาะ เอาถุงหิ้วมาใบเดียว ไม่ได้ว่าตั้งใจว่าจะมาเก็บ แต่ว่าเจอเห็ดก่อนก็เลยต้องเก็บนะเพื่อน โอ้ย เดี๋ยวเราหาต่อแถวนี้ก่อน เผื่อเจอเพื่อน หาต่อ โกยหาต่อ วันนี้ต้องมาหาเห็ดเองแล้ว มาเจอเห็ดพอดีเพื่อน ต้องหาต่ออีก เห็ดแบบนี้หายากนะเพื่อน ไม่ใช่เห็ดธรรมดานะ อุ้ย เอามือโกยเลยเหรอ คนไม่เคยหาเนาะ จะเอาอะไรเขี่ยเขี่ยดู เอาไม้เขี่ยหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เคยหาเลย เคยแต่ถ่าย เดี๋ยวเจอก่อนค่อยให้เห็นนะเพื่อนเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ
เห็ดงอก
ถ้าเจอ
ตอนนี้เห็ดเยอะมากหลังจากฝนตกมา
มาดูนะเพื่อน นี่
បេះជើង
ไหน
តែនេះតែភុងតែបេះ โอ้
เห็ดอะไรดอกใหญ่จัง เห็ดผึ้ง โอ้ หนูเคลียร์อีกแล้ว เคลียร์ป่าอีกแล้ว เคลียร์ใบไม้อีกแล้วทางนู้น โอ้ ทางนู้นเดินไปอีกแล้ว
นั่นน่ะ
โอ้โห หน่อไม้ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง เดี๋ยวไปดูก่อน ไหนไปทางไหน หาทางเข้ายังไม่เจอเลยเพื่อน ชบ ชบ ไม่จนเธอเบียร์ <laughs> ไม่จนเธอเบียร์ เนยอยู่หน้ากับเนยรัวการัวเงียเธอเนาะ ไหนทำอะไรอ่ะ โอ้ อารุตัวเติมหน้ากับซูรุ
ไอ้รุมาทำบอกโอ้ย
น้าประเสริฐ เห็ด โอ้ย หน่อไม้บ่
ครับ ถ้ารู้ตุเปียงเลย
หาหน่อไม้เนาะเพื่อน วันนี้เจอคนหาหน่อไม้ด้วยเพื่อน ใช่แล้วหน่อไม้ครับ หน่อเล็กๆ สวยมากเลย แบบนี้แหละหน่อไม้ป่าเนาะเพื่อนๆ เป็นหน่อไม้ป่าเนาะ กำลังงอกมาเลยดิน พ้นดินมานิดหนึ่งเนาะ แบบนี้อ่ะ มันจะต้มไปมันจะอร่อยเนาะเพื่อน
វាឆ្ងាញ់ជាងស្រុក បានក្រែ
โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อน ฝากติดตามช่องของเราด้วย เราจะนำภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้เพื่อนๆ ชมกันอีกเนาะ